สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนมารู้จักกับการเฉลิมฉลองปีใหม่ที่เงียบที่สุดในโลกนะคะ นั่นก็คือวัน Nyepi หรือว่าวันปีใหม่ของชาวบาหลีนั่นเองนะคะ แต่ก่อนที่จะถึงวันปีใหม่นะคะ ทุกคน ทุกหมู่บ้านนะคะ ก็จะสร้างปีศาจจำลองนะคะ หุ่นปีศาจจำลองนี้ก็คือจะเป็น มีความเชื่อว่าจะเป็นศูนย์รวมของความโชคร้าย แล้วก็ความสิ่งที่อะไรที่ไม่ดีต่างๆของหมู่บ้านนั้นๆนะคะ แล้วก็ก่อนวันปีใหม่หรือว่าวัน Nyepi ก็จะมีการแห่ทำลายหุ่นนะคะ แล้วมีอีกกิจกรรมหนึ่งนะคะ ที่คนบาหลีนิยมกันมาก ไม่ว่าจะเป็นการเฉลิมฉลองเทศกาลอะไรนะคะ ส่วนใหญ่คนบาหลีจะมีกิจกรรมนี้ตลอดเลยนะคะ ก็คือชนไก่นั่นเองนะคะ ซึ่งการชนไก่ของชาวบาหลีเนี่ยอาจจะดูโหดร้ายนิดนึงนะคะ คือเขาจะต้องแต่ละฝ่ายนะคะ จะต้องมัดมีดไว้ที่ปลายขาของไก่แต่ละตัวนะคะ ที่จะทำการแข่งขันกันนะคะ แล้วก็เวลาที่ปล่อยไก่ให้ชนกันนะคะ ก็คือนั่นหมายความว่าฝ่ายที่แพ้จะต้องตายนะคะ แล้วก็เขาจะมีการเตรียมอุปกรณ์สำหรับฝ่ายที่แพ้ไว้ด้วยนะคะ ทุกคนอาจจะฟังดูโหดร้ายนะคะ แต่ว่ามันก็เป็นประเพณีที่เขาทำสืบต่อกันมายาวนานนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนที่เซนซิทีฟกับเรื่องแบบนี้นะคะ ก็ไม่ต้องเข้าไปร่วมดูในพิธีนี้ก็ได้นะคะ นี่ค่ะ อย่างที่บอกข้างต้นนะคะ ก็คือ พอก่อนวัน Nyepi นะคะ ก่อนวันปีใหม่1วัน ชาวบาหลีก็จะแห่หุ่นปีศาจจำลองนะคะ ที่ชื่อว่าหุ่น Ogoh ogoh นะคะ แล้วก็จะแห่แล้วก็ทำลายนะคะ ไม่ใช่แห่เพื่อที่จะชื่นชมบูชานะคะ ทุกคน ก็คือตอนเช้านะคะ ทุกหมู่บ้านที่เขามีหุ่น Ogoh ogoh นี่นะคะ ก็จะทำการสวดมนต์ภาวนาเพื่อที่จะให้ ความผิดบาปหรือว่าความโชคร้ายอะไรต่างๆของคนในหมู่บ้านนะคะ มารวมอยู่ในหุ่นตัวนี้นะคะ แล้วก็จะทำการทำลายนะคะ ส่วนการเริ่มต้นของพิธีนะคะ ก็จะแห่จาก หุ่น Ogoh ogoh ของเด็กก่อนนะคะ ทุกคน แล้วก็ส่วนใหญ่นะคะ เด็กในหมู่บ้านนะคะ ก็จะสร้างหุ่นตัวนี้ขึ้นมาเหมือนกันนะคะ หุ่นปีศาจตัวนี้ แล้วก็แล้วแต่ว่าใครจะดีไซน์เป็นยังไงนะคะ แล้วแต่จินตนาการของแต่ละคนเลยค่ะ แต่ละกลุ่มนะคะ เขาจะมีการเกาะกลุ่มกันนะคะ แล้วก็สร้างหุ่นนี้ขึ้นมา ช่วงที่แห่หุ่นนี้ออกมานะคะ ทุกคนก็จะมีกองเชียร์ด้วยนะคะ คนในหมู่บ้านนะคะ รวมๆกันนะคะ ก็จะมีการมาเชียร์กัน แล้วก็มีดนตรีนะคะ จะมีการ์ดด้วยนะคะ เพื่อที่จะทำการ กันคน แล้วก็กันขบวนแห่ออกนะคะ เพราะว่าบางทีเวลาที่เขาทำจะมีมโหรี ดนตรีนะคะ ที่จะทำให้เกิดความฮึกเหิมขึ้นมา แล้วก็คนที่แห่นะคะ จะบางทีจะทำกันหมุนนะคะ แล้วก็ทำความรุนแรงเพื่อที่จะให้หุ่นเกิดความเสียหายมากที่สุดนะคะ ก่อนที่จะทำการเผาไปนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ก่อนที่จะถึงเวลาที่เขาจะแห่ออกมานะคะ จะมีการนำขบวนโดยผู้หญิงนะคะ จะถือคบเพลิงนะคะ เชื่อว่าผู้หญิงบริสุทธิ์ในหมู่บ้านนะคะ จะเป็นคนอัญเชิญ แล้วก็ถือคบเพลิงนำหน้านะคะ เพื่อที่ จะเป็นการบ่งบอกว่าเตรียมตัวที่จะเอาความผิดบาปแล้วก็ความโชคร้ายอะไรต่างๆของคนในหมู่บ้านมาเผาทำลายนะคะทุกคนสำหรับเทศกาลปีใหม่ของชาวบาหลีนะคะ หรือว่าวัน Nyepi หรือว่าที่ชาวโลกเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือ Silence Day นะคะ นั่นก็คือจะตรงกับเดือนมีนาคมของทุกปีนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจที่จะอยากมาร่วมกิจกรรมนี้หรือว่าประเพณีนี้นะคะ ทุกคนจะต้องเตรียมตัวมาอย่างดีด้วยนะคะ เพราะว่าวันปีใหม่ของชาวบาหลีจะเป็นการเฉลิมฉลองที่เงียบที่สุดนะคะ แล้วก็ก่อนวันปีใหม่ก็อย่างที่บอกไว้ที่ ข้างต้นคลิปนะคะ ก็คือเขาจะมีการฉลอง แห่หุ่นปีศาจนะคะ ก็คือหุ่น Ogoh ogoh นี้นะคะ แล้วก็สำหรับวันปีใหม่จะไม่มีการทำกิจกรรมใดๆเลย แม้กระทั่งเปิดไฟ Wi-Fi อินเทอร์เน็ตทุกอย่างปิดหมดนะคะ แล้วก็เกาะก็ปิดบินเข้าบินออกไม่ได้สนามบินปิดหมดนะคะ ทุกคน แล้วก็ร้านค้าทุกอย่างปิดหมดเลย เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆคนไหนที่จะมาเที่ยวบาหลีนะคะ ช่วงเดือนมีนาคมก็คือเช็คปฏิทินดีๆด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าตรงกับวัน Nyepi หรือว่าวันปีใหม่ของชาวบาหลีเนี่ย นักท่องเที่ยวก็จะค่อนข้างลำบากนิดนึงนะคะ ก็คือเราต้องเตรียมตัวที่จะหาของกินไว้นะคะ แล้วก็ เตรียมตัวที่จะซื้อเสบียงอาหารตุนไว้ เพราะว่าไม่มีที่ไหนเปิดเลยแล้วเราก็ไม่สามารถที่จะออกจากบ้านได้เลยสำหรับวันปีใหม่ของชาวบาหลีนะคะ ก็จะตรงกับเดือนมีนาคมของทุกปี แต่ว่าสำหรับวันเนี่ยจะไม่ตรงกันเลยนะคะสักปี เพราะว่าเขาจะคำนวณวันเวลาตามดวงดาวนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องเช็คปฏิทินดีๆนะคะ ก่อนที่จะมาเที่ยว เราก็จัดโปรแกรมท่องเที่ยวช่วงวันปีใหม่ของชาวบาหลีเดือนมีนาคมของทุกปีนะคะ ทุกคน วันปีใหม่ของชาวบาหลีปีนี้นะคะ ตรงกับวันที่ 4 มีนาคมนะคะ ทุกคน ส่วนวิดีโอที่เราให้ดูการแห่ขบวนแห่ของหุ่นปีศาจ Ogoh ogoh นี้นะคะ ก็คือวันที่ 3 มีนาคมนะคะ ทุกคน ส่วนพรุ่งนี้ก็คือวันที่ 4 มีนาคมเนี่ยวัน Nyepi นะคะ แล้วก็จะเป็นวันที่ เราทำกิจกรรมอะไรไม่ได้เลยนะคะ ทุกคน แล้วก็อินเทอร์เน็ตทุกอย่างก็จะตัดหมดนะคะ แล้วก็ออกจากบ้านไม่ได้สำหรับข้อมูลต่างๆที่เรามาถ่ายทอดให้เพื่อนๆได้รับฟังกันนะคะ ก็คือส่วนหนึ่งได้มาจากอินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วก็ส่วนหนึ่งได้มาจากการบอกเล่าของชาวบ้านคนเฒ่าคนแก่นะคะ ที่อยู่ที่เกาะบาหลีแห่งนี้นะคะ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็มาจากประสบการณ์ที่เราได้มีโอกาสได้ร่วม อยู่ในเทศกาลนี้นะคะ ทุกคน ถ้าเกิดว่ามีข้อมูลไหนที่ผิดพลาดหรือว่าขาดตกบกพร่องก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ฝากเพื่อนๆทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ